คงจำได้กรณีที่กระทรวงดีในยุครัฐบาลที่แล้ว
ค่ะ
ไปทำ MOU กับทาง
บริษัทสิงคโปร์
บริษัทสิงคโปร์
ค่ะ
นะแล้วปรากฏว่าในการลงนาม MOU ก็มีทั้งเบนสมิธเอามาเป็นสักขีพยานถ่ายภาพด้วย
อืม ค่ะ
แล้วก็หลังจากลงนามแล้วก็มีบริษัท นะไปทำสแกนม่านตาชาวบ้าน
เออ
นะแลกกับผลประโยชน์ต่างๆนานา นะรัฐมนตรีดียุคนั้นก็คือเลขาธิการพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
คุณประเสริฐจันทรรวงทอง ซึ่งประเด็นนี้จะเป็นประเด็นที่ท็อปนิวส์จะติดตาม เพราะตอนนี้ DSI เข้ามาตรวจสอบหน่วยงานต่างๆเข้ามาตรวจสอบแล้ว นะ ติดตามในท็อปนิวอัปเดตเรื่องนี้นะครับ
ค่ะ
การเมืองร้อนก่อนการเลือกตั้ง หลังนายกอนุทินและรัฐมนตรีชัยชนกเดินหน้าปราบขบวนการสแกมเมอร์ยึดทรัพย์กว่าหมื่นล้าน ขุดพบ MOU สุดพิสดารระหว่าง DE ภายใต้กำกับรัฐมนตรีประเสริฐจันทรรวงทองเลขาธิการพรรคเพื่อไทยกับบริษัทต่างชาติ พร้อมด้วยภาพถ่ายปริศนายืนร่วมเฟรมกับเบนสมิธนำไปสู่การสแกนม่านตาและจัดเก็บข้อมูลส่วนบุคคลกว่า 1,200,000 ราย รัฐมนตรีชัยชนกสั่งยกเลิกและทำลายข้อมูลโดยด่วน DSI รับเป็นคดีพิเศษ จับตาประเสริฐจันทรรวงทองและพรรคเพื่อไทยจะมีคำตอบเรื่องนี้อย่างไร ร่วมเกาะติดประเด็นร้อนนี้ไปกับเรา
นี่จะเป็นประเด็นที่เราจะติดตามต่อฮะเพราะว่า DSI ก็ต้องเข้ามาตรวจสอบ แล้วภาพถ่าย ที่เป็นภาพถ่ายปริศนา
ค่ะ
การลงนาม MOU กับบริษัทสิงคโปร์
อืม
ก็ปรากฏว่ามีเบนสมิธมายืนอยู่ด้วย
ค่ะ
นะรัฐมนตรี ประเสริฐรัฐมนตรี DE ในขณะนั้น
ค่ะ
นะยืนตำแหน่ง คนละฝั่งกับเบนสมิธเลยนะ
อืม
ดูการวางตำแหน่งยืนนะ
ค่ะ
แล้วก็เป็นเลขาธิการพรรคเพื่อไทย แล้วก็บันทึกวิสิทธิ์อดีตปลัด ชงประเสริฐพิจารณา MOU บริษัทสิงคโปร์เห็นชอบลงนาม วันเดียวกัน
อืม
แล้วก็ตัวเนื้อของเอกสารเนื้อหากระทรวงดีร่วมมือบริษัทสิงคโปร์ อ้างว่านำร่องศูนย์กลางการเงินดิจิทัล นะเปิดทางให้หาผู้เชี่ยวชาญเข้ามา500 คนแล้วก็เปิดทางสำหรับนำร่องกิจการต่างๆซึ่งบางอย่างยังผิดกฎหมายอยู่
ค่ะ
จนรัฐบาลชุดปัจจุบันรัฐมนตรีดีคนปัจจุบันคุณชัยชนกชิดชอบสั่งยกเลิก MOU ดังกล่าว
ค่ะ
อันนี้ถือได้ว่าเป็น MOU พิสดารระหว่างกระทรวงดีกับบริษัทเอกชน นำไปสู่การสแกนม่านตาจัดเก็บข้อมูลบุคคลนะจนในสุดมีการยกเลิก
ค่ะ
แล้ว รัฐมนตรีดีจะไม่รู้เรื่องได้อย่างไร
หมายถึงคุณประเสริฐนะ
คุณประเสริฐจันทรรวงทองและเป็นเลขาธิการพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
เลขาธิการพรรครัฐบาลในขณะนั้นด้วย เพราะฉะนั้นอันเนี้ยต้องติดตามต่อ DSI เข้ามาสอบเรื่องนี้ แล้วหลังจากนั้นจะไปถึงใคร อย่ากระพริบตาเรื่องนี้